สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้กระดานผู้นำมีการแข่งขันของแต่ละค่ายนะครับผมทั้งค่าย Space Tech Icarus แล้วก็ Evolite แข่งกันเก็บเสาอ่ะอ่าซึ่งถ้าเกิดเราเก็บเสาได้หนึ่งต้นก็จะได้ สิบห้า แต้มครับผมทั้งหุ่นเล็กแล้วก็ไททันเลย และ สิบห้า แต้ม ถ้าเกิดเราได้ เจ็ดพัน แต้มเราก็จะได้โทเค็นขึ้นมาหนึ่งอัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บประมาณ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด เสา ซึ่งมันโคตรเยอะเลยนะ เอาจริงๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาลงสนามกันด้วยหุ่นเซตนี้เลยดีกว่า นี่เลยสกายรอสครับผมจากค่ายอีคารัสสองตัว อิมูกิครับผมจากค่ายอีคารัสเช่นเดียวกัน และโลกิจากค่ายอีโวไลครับผมพร้อมกระทิงก็ค่ายอีคารัสเช่นเดียวกัน เฮ้ยอีคารัสนี่มันมีหุ่นวิ่งเยอะนะเนี่ย ไปครับเพื่อนๆ ไปดูดีกว่าว่าผมจะได้สักกี่เสาถ้าเกิดเล่นแต่หุ่นเก็บเสารัวๆแบบนี้ ว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของในเว็บช็อปในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด ดี เอ็ม บี แอล ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด ดี เอ็ม บี แอล นะ love ๆเลย สายวิ่งอย่างเราขอเปิดด้วยสกายลอสก่อนแล้วกันครับผม เป็น Freedom สกายลอสเลยครับ ไปครับ เอาเสาก่อนเลยจ้า โอ้โอโอ้โอเออ นี่ อันนี้เรเว่นจากค่าย Space Tech ใช่ไหมโอเคครับ ถ้าเกิดเราจะเน้นเก็บเสาอย่างเดียวจะจะรอดเปล่าวะ เฮ้ยเสานู้น ไม่น่าทันแล้วล่ะ เพื่อนเราสองคนครับ เราเข้าเสากลางเลยดีกว่า โอเค เสากลางเราก็ต้อง เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะเน่เน่เน่แหมซะหน่อยเหอะ เพื่อเสาของเรา เสา เสา เฮ้ย มันเด้งว่ะ มันเด้งว่ะ ล็อกไว้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันต้องได้แล้วครับ ต้องได้แล้วครับ มาเดมาเดมาหดก่อนครับ ไป ไปเสาอื่นต่อไป อุ้ยซากซาก เฮ้ย คูรี คูรีไม่เอาเสาด้วยนะ แหม ใจดีเหลือเกิน แวบเปลี่ยนโหมดครับ ว้าวโอ้โห ไม่ทันแล้วว่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้วไปครับ อย่าไปเซาซีอย่าอย่าล็อกเลย โอ้ my god เร็ว เฮ้ยโหจะไปจ้องอะไรแต่เราเนี่ย โอ้ย เฮ้ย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  นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้เราเปลี่ยนเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอให้เปลี่ยนก่อน โอเคเสาเปลี่ยนแล้วครับ แฮ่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 เสร็จดี <laughs> เฮ้ยอยู่กันเยอะอายานแม่ลงไป นี่ไงนี่ไงคือเอาเสาก่อนอะเฮ้ยเสานี้เหรอ เร็วเร็วเร็วไปครับ โอเค เฮ้ยเจ๋งว่ะเสาเปลี่ยนยังถ้าเสาเปลี่ยนแล้วเราค่อยจะ เข้าไปเอาเสาครับ โว้วโว้วโว้วเสร็จไปหนึ่งครับนี่ไงไปเปลี่ยนเป็นโหมดเปลี่ยนโหมดเฮ้ยปืนโค้งว่ะ โอ้ย โอ้ยล็อกอีกแล้วล็อกอีกแล้ว โอ้โห ไม่น่ารักเลย ไปครับผมเอาเสาก่อน คืออะไรก็ได้ขอเสาอย่างเดียวนะเราอาจจะไม่ค่อยเน้นยิงมากครับผมเราอาจจะเน้นเสาไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยเรามาเอาอือหือ หือหือ สักหน่อยเหอะสักหน่อยเหอะมาคูรีคูรีต้องโดนว่ะต้องโดนแล้วว่ะเกะกะในการเก็บเสาหุ้ยโหลดยานแม่ลงไปครับ หมุนไปหมุนไปเฮ้ยนี่ไงยันล็อกเลย ล็อกเลย เรามีฮิวเลือดไม่ได้นี่หว่า หมอช่วยได้ไหมอ่ะหมอโอเคได้เสาแล้วครับอือหือ ต้องโดนแล้วคูรีต้องโดนแล้วอ้าวเปลี่ยนโหมดมาอีกแล้วครับเฮ้ยเอาได้ว่ะเอาได้ว่ะเสร็จไปครับผมเปลี่ยนโหมดครับ เอาเสาก่อนเอเอลเอเอลสักหน่อยเหอะสักหน่อยเหอะแหมมันมันยั่วยวน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค เอาเสาครับผม reload ก่อนเราจะจะเคลียร์กระสุนให้หมดไงแล้วค่อยเปลี่ยนโหมด ว้าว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 อิโมเกะอิโมเกะจะลงมาจริงหรือเปล่า เอายานแม่ลงไปครับผม โอเค ได้ไหมยานแม่จัดการนี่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  โอ้โหเสร็จเลยนะ ว้าว มาจ้ะ เรียบร้อยไป triple kill ครับเร็วเสาเปลี่ยนช้าเหลือเกิน ไม่ทันใจไม่ทันใจ โอ้ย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 มาจ้า โอ้ โอเคเพื่อนใจเย็นๆมามามา ยานแม่ลงไปอีกโอ้ยไททันมาแล้ว อุ้ยแต่เสาหนุนไปไม่ได้ไง เพราะว่ามันมีแต่หุ่นไอ้อยู่เขาเต็มไปหมดเลย หุ่นเขาอยู่เต็มไปหมดเลย <laughs> ลิ้นพันกันละเฮ้อ hover เหรอ สักหน่อยเหอะ แหมไปครับ เปลี่ยนโหมดครับ บัคลีโอเล่ว่ะเฮ้ยสวยแล้ว เราไม่น่ามาตรงนี้เลยอ่ะ โอ้ยไม่ใช่บัคลีโอเล่ไอ เวดิคาโทเร่ครับ เปลี่ยนโหมดครับผม โอ้เร็ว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 มาชุ่มชุ่มแบบนี้สบายใจ เข็นมันก่อนเข็นมันก่อนเข็นมันออกไปเข็นมันออกไปเข็นมันออกไปในเสาเปลี่ยนแล้วครับผม คือไททันอ่ะดันสู้สกายลอสไม่ได้เว้ยแปลกป่ะ ไม่แปลกหรอกมั้ง <laughs> โอ้ยขอโทษเต็มเลยเอาเสาครับผมขอเสาเท่านั้นครับผม beacon first ครับ โอ้ยยอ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  โอ้ยเจ็บปวดว่ะ ขอโทษไปแล้วไปแล้วยิงเพื่อนเราไปยิงเพื่อนเราไป โอเค ยิงเพื่อนเราไปครับเราเอาเสาเดียว นี่คือชนะกันด้วยเสาแล้วล่ะตอนเนี้ย เฮ้ยโอเคเพื่อนเราตกใจหมดบินมา อือหือ มาจ้าไอยานแม่ใส่ลุกเลยเนี่ยได้เสายานแม่ก็มาเร็วเว้ย เออไม่ใช่ปัญหาเลยอะ เน่เน่เป็นไงล่ะเจอยานแม่เข้าไปเป็นไงล่ะ โอ้ยอุ้ยเยอะว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแต่เกมแรกมาดีนะเสานี่คือแบบบึ้มบึ้มแน่ๆ ถึงกี่เสาไม่รู้ไม่ได้นับเลยอะ มาเราก็ด้านเข้าไปเข้ากันทื่อๆไป <laughs> โอ้ยเพื่อนแตกว่ะมาครับสู้ครับ เฮ้ยเปลี่ยนแปลงโหมดแล้วแปลงโหมดแล้ว มาเดมาเดมาเดี๋ยวโถโถจบเลย เสายังไม่ได้เลย ไหน <laughs> ดูสิว่าได้เท่าไหร่วะ คือเน้นเสาไงแล้วคือเฮ้ยสกายล้อตัวเดียวเอาอยู่ว่ะ เออเนาะ โอเคสิบเอ็ดเสาครับผม แหมอยากได้สักสิบห้าเฮ้ย อิมูกิครับผมไปกันเลยไปเอาเสาซ้ายก่อนให้เสาขวาสิ มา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  ลงครับ เฮ้ยงูงูงูอันตรายอันตรายมากมีเพื่อนเรามาไหม ไม่มีใครมาครับ แต่ว่างูอ่ะโคตรของแสลงเลยนะ โอเคเข้าเสากลางนะครับ เฮ้ยเสากลางก็ไม่มีคนว่ะเอ้ยเจ๋งเลย ไป คือไม่มีใครเอาเสาจริงเหรอเนี่ย เออฝั่งนู้นเขาเล่นกันแบบไม่เอาเสาดีดีดีครับผมเราก็ลุยไปเรื่อยๆ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อ๋อตัวเสาเขาอยู่นี่ครับ อืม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  อะไรกันวะ มาดิครับมาดิครับเอาเสาก่อนใจเย็นๆเดี๋ยวใครสิเราเจอกันมา โอ้โห อึดนะอึดนะ เฮ้ยมีตาทิพย์ว่ะไม่เป็นไรครับผม เราว่าเราน่าจะได้นะ โว้เฮ้ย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  เวอร์แรงเวอร์เซฟนี่แน่ใครสิทธิ์อ่ะใครสิทธิ์อ่ะ โอ้โอเสร็จเลยปะโต มาสกายรอจ้า เสาเสาเสาครับผมเสาขวาเสาเดิมเสาแรกที่เราเอาไปแดงอีกแล้วไปถึงเสาแล้ว ใครสิทธิ์เสร็จยังเนี่ย <laughs> ยันแม่เราหายไปแล้ว ว้าว เนี่ยเฮ้ยเอาเสาจริงๆก็ได้ยันแม่เยอะนะเออ เห็นว่ายันแม่ก็พอสมควรครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาเสาดีๆอย่าผลีแผลม ว้าวเฮ้ยเฮ้ย คุเล่อ่ะ คุเล่อ่ะยันแม่ลงไปเด้ แน่แน่แน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเลยเยอะเลยเปลี่ยนโหมดก่อนครับ นี่ไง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  ว้าระเบิดไปกินระเบิดไปกิน โอ้โห ต้องโดนป่ะต้องโดนแล้วป่ะต้องโดนแล้วป่ะ มาสกายรอสมา ฮะฮะ แหมเอาจังนะเอาจังนะเฮ้ย slow อ่ะเฮ้ยบอกว่าขาเจ็บไม่มีขากลิ้งเอา อ๋อหรืออาจจะเรียกว่าระบบกลิ้งทำผิดพลาดระบบกลิ้งชำรุด โหช้าเลยอ่ะช้าเลยอ่ะเฮ้ยแรปเตอร์ เดี๋ยวมันก็รอให้เสาขาวก่อนถึงจะกระโดดมา ขอก่อนดิขอก่อนดิ นั่นไงแหลกครับ เฮ้ย slow ว่ะ มัน slow ว่ะ คือสกายลอสขาเจ็บเหรอมันตลกละ <laughs> ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสานี้เสร็จเดี๋ยวผมเปลี่ยนเอาสกายลอสตัวใหม่ดีกว่า สกายลอสตัวใหม่ขามันก็ประมาณนี้เปล่าวะ อืมยันแม่ลงไปครับ โอเคเปลี่ยนตัวดีกว่า เอาอาโลกิบ้างครับไป จะได้ไม่มีใครยิงเราได้บ้างนะ เฟรไปสาวนู้นสาวนู้นนี่ยันแม่เราก็ยิงแรปเตอร์อยู่ ยิงไปนะจ๊ะพี่ไปแล้ว โอ้ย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 เวียดเวียด โอ้โห คือ ต้องยิงปะคือเพื่อนเราหายไปสองแล้วอ่ะ ไปครับ เฮ้ยเสากลางมีใครอยู่ไหม ได้อยู่นะได้อยู่นะเฮ้ยดูมันเงียบๆอ่ะ ทำไมทุกอย่างมันดูเงียบๆไม่มีใครยิงกัน <laughs> มีแต่เอาเสากัน ก็เลยเงียบๆกันยันแม่ลงไปครับสักหน่อยทักทายก่อนทักทายก่อน โอเค นี่ไงให้ไล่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 โอ้ย นี่มันหมดแล้วยันแม่เราหมดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ได้เก็บเสานี่ได้ยันแม่เร็วนะ ว้าวว้าวว้าวลิงมา เฮ้ยจะเอาเราว่ะมาดิมาลองดูดิ slow ดีครับ slow ไปดีครับหายตัวก่อน โอ้โหไปเอาเสาบ้านครับ ไม่มีใครเห็นแล้วใช่ไหม โอเค หวังว่าเนี่ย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 แล้วเดี๋ยวเราได้เสาอีกต้นหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วเราก็จะยิงไครซิสเลยครับหรือว่าเอาไททันดีวะ ไททันดีกว่า โอเคไปแล้วครับ เฮ้ยเสาหายอีกแล้ว นี่ไงนี่ไงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ยสกายลอสดิ มาสกายลอส วี เอส โลกิครับ Slow ป่ะครับ slow ป่ะ slow ยัง slow ยัง ยกโดนยกวายเฮ้ยหายตัวก่อนโอ้โห ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว มา โว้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  เสร็จป่ะ เสร็จไปครับผมหายตัว แอบ เฮ้ยเสากลางก็เสีย โอ้ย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 ไปเสากลางครับ ยังแหงนหน้าทำไมไม่เอา โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคเขาน่าจะไปตัวนู่นนะอ่าอุลุชดอด้วยว่ะ ยานแม่ไปดียานแม่ไปดี วาย สี่เสาครับ เฮ้ยนิวตันนิวตันทำอะไรเราไม่ได้ว้า ก่อนนะเราจะเอาต้นไหนเดียเหลือเหลือต้นเดียวเหรออ๋อแต่เสาบ้านเขา หวังว่าจะไม่มีใครเห็นเรา ค่อยๆไปครับเอาเสาบ้าน เนี่ยโคตรป่วนเอาจริงโลกินี่ป่วนกว่าพวกสกายร้อยอีกนะแต่ว่าเขาจะต้องไม่มีตาทิพย์ไงเพราะบางทีตอนนี้โดน Seeker เอ้ยไอ้งูบิน ลิงอย่างเงี้ยใช้ skill มีนักบินอะไรอย่างงี้ผมก็ว่าก็ใช้ยากอยู่นะสำหรับเจ้าโลกิครับ เพราะว่าความเร็วมันก็ไม่ได้เร็วรุนแรงเฮ้ยแม่เหล็กปืนแม่เหล็กปืนแม่เหล็กครับ โอ้ยแสบเลยปืนแม่เหล็กว่ะ โอ้โห น่ะแล้วติดอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บอือหือ ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยแต่ว่าปืนไม่แรงนะ เฮ้ยไอเฟลครับ Slow ปะล่ะ Slow ไหม slow ยัง slow ยัง slow แล้วครับไป ยานแม่ลงไปครับผม เฮ้ยถือว่าทำงานดี จัดไป เสาที่รัก <laughs> Beacon first หรือว่าอาจเรียกว่า beacon only เลยในตอนนี้นะ เพราะเราไม่ค่อยได้ยิงนะ ใช้ได้ใช้ได้ครับ น่าจะพอแล้วล่ะ เป็นตัวอย่างให้เพื่อนดูพอแล้วล่ะ ว่าเฮ้ยความพยายามในการเก็บเสาอย่างบ้าคลั่งเนี่ยมันจะได้อะไรบ้าง โอเค ยกเว้นเพื่อนเราจะตัวหมดก่อน ไม่ได้นะอันเนี้ย ไปก็ได้ เราอย่าไปฝืนเพราะเขาไม่ยอมแน่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดการตัวนี้คือนิวตันว่ะ อีกแล้วอีกแล้วไอ้ตัวนี้ยังอยู่อีกเหรอฮะปืนแม่เหล็กอยู่อีกเหรอ ไปนู่นดีกว่าเฮ้ยตัวอะไรเวียด อือหือแต่ปืนเขาเบา ไม่แรงครับ เราพอทนได้อยู่ โอเคเสาเสาเสาคือเสาแบบเฉลี่ยใกล้เคียงกันมากอ่ะงั้นเอายันแม่ไป ปืนไม่แรงแสดงว่าเวลไม่สูงดิใช่ป่ะ โอเคเสากลางครับ นี่คือเราเล่นแต่อย่างเงี้ย เราเอาเสาเอาเสาเอาเสาเนี่ย จริงๆก็ถือว่าเป็นการป่วนเกมได้ดีมากๆนะแล้วเราก็ได้ภารกิจด้วยแถมเกมก็วิ่งดีด้วย เออถือว่าก็ win-win ทั้งคู่แหละเออ <laughs> พูดเข้าข้างตัวเองหรือเปล่า โอเคเสาวิ่งดีครับ ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด มาเจอกันอีกแล้วเพราะว่ามันเหลือเสาต้นสุดท้ายแล้วไงเพื่อน จบเลยกิ้วกิ้ว มาดูครับผมว่าเกมนี้พอแล้วล่ะเกมสุดท้ายเนี่ย โลกิเก็บเสาไปกี่ต้นอ่า อู้มา อุ้ย เอ จี เพิ่มสิ สองล้านหกสิบแปดต้นครับผมได้ที่หนึ่งเฉยเนี่ย damage สองล้านหก สี่ kill สิบแปดเสาว้าวไปลงจอยกันดีกว่า กลับมาลงจอแล้วครับผมเฮ้ยสองเกมนี้ก็ทำงานดีครับผมเก็บไปได้เกือบสามสิบเสาอ่ะยี่สิบเก้าเสาอ่ะส่วนตัวผมว่านะเจ้าโลกิเนี่ยก็ยังปวดแหละครับผมถ้าเกิดถ้าเกิดนะไม่เจองูบินที่มีตาทิพย์ลิงที่มี skill แล้วก็โดรนสติกเกอร์เฮ้ยโลกิผมว่ายังทำงานวิ่งเสาได้ดีที่สุดนะอาจจะลองลงมาผมอาจจะยกให้เจ้าสกายลอสครับผมสกายลอสตัวที่มีนักบินหัวโล้นเท่านั้นนะสำหรับตัวเนี้ยโอ้โหคือเข้าเต็มๆไงแม้ว่ามันจะมีความต้านทานครับผมแต่ปืนสมัยนี้มันแรงเกินความต้านทานไปแล้วอะและยิ่งถ้าเกิดเจอปืนเก้าอะไรอย่างเงี้ยวีเบอร์เจาะเสร็จเลยนะอ่ะคนนี้ยังพอทนได้ครับผมแล้วปืนไฟฟ้าก็ก็ทำงานดีเออแต่สำหรับอิมูกิเนี่ยผมว่ามันจะต้องเป็นการวิ่งเสาที่อ่ะแม้ว่ามันจะเร็วที่สุดแล้วล่ะ แต่ว่าของมันอ่ะเวลาบินหายตัวแต่ว่าเวลาลงไงคนก็ต้องลุมจองกระถินกันต้องรีบเก็บเจ้าอิมูกิตอนที่ลงพื้นให้เร็วที่สุดใช่ไหมล่ะก็โดนจ้องหมายหัวได้ง่ายๆครับผมอ่ะส่วนตัวผมให้เจ้าโลกิที่หนึ่งสกายล้ออันดับสองและอิมูกิเป็นอันดับสามครับผมและเพื่อนๆล่ะครับผมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรเพื่อนๆชอบตัววิ่งเสาตัวไหนก็มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล